nói này nọ nên cả, bén nó, này, mắc này, nhà cho mày mì tô, tô set được อ่าทุกคนอันนี้ก็แม่นมากใหม่ตัวตัวนกตัวก็หอกกินเน่อยทุกคนแม่นตัวก็หอกแดงเนาะมาแกะกินเน่อยทุกคนหอกแดงหอกหมุนเนาะยนี่มันจะเป็นอะไรล้นลายเลยเนาะแล้วกันนกเขาเคี้ยวเนาะทุกคนมักจะกินเนาะนกเขาเคี้ยวก็มักกินเนี่ยล้นลายล้านมากมว่เนั้นทุกคน ทุกคนต้นมันอยู่อยู่ต้นเกาซออ้อนนี่นะต้นนั้นเนาะเบิ่งอยู่ดังเทิงเห็นมากหลายหลายเลยเนาะอ่าทุกคนตอนนี้นกเขาเขียวกะหองอยู่หานหองหั่าตัวหนึ่งนกเขาเขียวเนาะเดี๋ยวมันเดินหน่อยจะพาทุกคนลองมานั่งเฝ้าต้นนี้เนาะต้นนากะเมื่อคืนั่งก็ถเถอะนาะทุกคนเข่าปลามาเห็นกันเลยจะพาทุกคนลองนั่งเฝ้าเบิ่งเนาะ เบิ่งว่าจะมีตัวกระหอกหรือว่าตัวนกเกาเขียวมากินหรือเปล่านะตัวนาะเดี๋ยวหรังน่อยจะพาทุกคนไปสะสะแป้งหมองนั่งก่อนนะทุกคนเบิ่งว่าตัวกระหอกตัวหนกมันจะมาทางใดเนาะ อาทุกคนมานีเลยหน่อกะจะพาทุกคนมานั่งเฝ้านั Good ่งเฝ้ายิงตัวก็คือเก่าเนาะอามามานีกะมานั่งเฝ้าขอกินบ้งใหม่ดำๆำเนาะทุกคนบ้างใหม่ดำๆหน่อยเมื่อกี้เนาะอาม้างใหม่ตัวนี้ตัวขอกแดงและตัวหนกเขาเคี้ยวมักมักจะมากินเหรอทุกคนตอนนี้หนกเขาเคี้ยวกับหอวอยู่ห่างๆตัวนึงเนาะอามานีกะถ้าเฝอถ้าติดตามเหมือนกันเนาะทุกคนว่าจะมีตัว ตัวก็ฮอเขามากินหนึ่งบอเนานะอ่าตัวน,นี้ลุ้นหน่อยครับม่เคยนั่งเฝ้าเจ้าเทียนเนาะทุกคนพอดีเขาปลาเดินปลามาแล้วเห็นเนาะเห็นกันเลยจะได้ทุกคนลองลองนั่งเฝ้าบ้างเนานะทุกคนว่าจะมีแซดเขามากินหนึ่งบอเนานะอ่าอากาศบรรยากาศม,นนม,มนานนันนี่กนะ็คึมคึมแดดนิดนึงเนาะทุกคนวางกีนี่ฝนตกเนาะตกก็บ่บค่อยตกแห้งเนาะทุกคนตกน้อยน,นิดก็เศร้า แต่อากาศบรรยากาศยังมืดๆอ,อยู่เนาะนี่ต้นมันอยู่นี่เนาะทุกคนนี่ต้นมันมักมันอย่างไล,ล,ล้ไร่เนาะต้นนี้เนาะเหวังว่าจะมีตัวกระหอกหรือว่าตัวตัวเมากินอะบ่เนาะมักมันไล,ล,ลน้ไร่เลยเนาะมักมันเนาะตอนนี้ก็สีม่วงเขิงเนาะทุกคนสีม่วงสามสิบแล้วเนาะเดี๋ยวลุ่นหน่อยจะว่าทุกคน lòng năng phá bằng nào. อ่าทุกคนตอนนี้กะคนโตมาเนาะหาตอนนี้เรือไหนกันมามาหลบคนหนึ่งเลยกันหลบคนอยู่พอดีนี่ต้นเกาะนะทุกคนต้นเกาก็เลยหลบคนต้นเกาะเดิ่งวหนาจะตกะบนนอนนอนทุกคนต๊ะหนอนเดี๋ยวหนาจะเศร้าหนอนคนโต๊ะตกแห้งเลยเนาะตอนนี้เนาะ กำวังวาจ้บะต็กดนหนอยลก็ส่งนี่็นส่งออกัลังจะมาเนาะนต,ตกะ่ะอาทุกคนตอนนี้คนก,นกนเริ่มเศร้าแล้วเนาะตกประมาเศร้าวกว่านาทีนะทุกคนก่อจะเศร้าก็เล่ม,มาหอดหาโมงฝาแนละ้วทุกค ขาโมงขอทอกโมงเหนะรอเนาะอ่ามันหนีจากใน,นแดดมากอะจะว่าทุกคนลองนงั่งเฝาบกนน,กนั่นเลยว่าตอนนี้กะยังบวกข้ามเอามือเดลยเนาะเดินเร็วหน่อยจะว่าทุกคนออกไปนั่งเฝาว่ะเนาะนะนก็พอดีมีตนมน้นกาะใบกาะให้เสาผ์รมทุกคนนอนด้วยกันเกาะเออบักใหม่นี่ลนไล่เนาะจะว่าลนปกป,กป,กป,กปกนะักแปลกเนาะ เบ่งกันฝนบ่โตกนี่ตัวก็ขอฝนตกมากินแน่นอนนะทุกคนเดี๋ยวออกไปนั่งมองเก่าเนาะฝนสาดตกอ่ะแจ้งกับสว่างมาเนาะทุกคนเมื่อกี้มืดมืดนะเมื่อกี้เนาะแจ้งแจ้งสว่างเลยมองนั่งกับเปียกมา่น่อยดูจะปืนเนาจะยิงออกเลยบอลเนาะปืนเม่ได้เอาไปลบน้อยเนาะปืน ท<ไ>ับฟัวกันหน่อยด้วยกันจักเปียกนั่นนี่จกักตัวกระหอกยังจักเข่ามาหรือเป่เนาะมองตัวกระหอกผ่านตัวกระหรอกหมันนันไม่เหี่ยไม่ซ่อนอีดเปียกมั่นหนาะยด้วยกันเดิมาแล้วก็จะลองนางฝ่าวัดคำบังนะเบิง่งบางเทธอกันหนาจะมากเนาะตัวกระหอกเนาะยด้วยกัน ทุกคนตอนนี้กัไก่จะจะคำจะมือแล้วเนาะอาเบิงโซลนาจะจะมีตัวยังมาเขากินเลยนะทุกคนว่าฝนฝนตอนนี้ก็ยังย่อยหน่อยนึงนะทุกคนฝนยังย่อยมากหน่อยนึงนะตอนนี้กันเนาะอาเดี๋ยวอีกสองสามมือมาอากาศดีฝันแดดเดียวลื่นหน่อยจะพักทุกคนลองมานั่งเฝ้าอีกทีนึงเนาะอาขันฝันแดดในหน้าจะมาตัวก็หอกตัวนกขอกเกลียวแน่นอนนะทุกคน มามันนากาศไม่ค่อยดีเนะมันนี้เนาะฝนตกตลอดเนาะเบิ้งก็ยังคึมคึมมาแทบนอนทุกคนตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบนาทีเนาะทุกคนไก่ะกจอะเจ็ดโมงส่นๆอน่เนาะเที่ยวท้างซ้ามือเนาทุกคนเห็นเหนื่อย่ทุคกคนกลับมาเฝ้าอีกทีหนึ่งเนาทุกคนบิง อาจจะมาตัวกระหอ,อกตัวนกเข่าเกลียวแน่นอนเนาะว่ามื่อกี้อากาศก็ค่อยดีเนาะอากาศก็ค่อยดีตัวกระหอ,อกตัวนกกเลยเพราเขามาเนาะทุกคน